สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ รูปลายจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ ทักมาได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนปิดแล้วหรืออะไรนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ พระเปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย นะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ นะจ๊ะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ ไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ เข้าใจแม่ค้าด้วยนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เหรียญเสมาลงยาแดงนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะด้านหลังนะจ๊ะค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ เป็นเหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะคะด้านหลังนะคะค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สอง ต่อไปนะคะ องค์ที่สาม องค์ที่สามเป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นพระตะกั่วสนิมแดงนะคะ ค่ะ พระตะกั่วสนิมแดงนะคะ องค์นี้องค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่หกนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่แปด องค์ที่แปดเป็นพระกริ่งนะคะ พระกริ่งหล่อโบราณนะคะ ค่ะ พระกริ่งนะคะ องค์ที่เก้านะจ๊ะ เอ้ย องค์ที่แปดนะคะ ขออภัย ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นท่านอาจารย์นองวัดทราย วัดทรายขาวนะคะ ค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ เป็นองค์ที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบ องค์ที่สิบเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์ที่สิบนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคาราม ปีหกเจ็ดนะคะ สองสี่หกเจ็ด ด้านหลังนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่ เหรียญหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะจ๊ะ องค์ที่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ พระสมเด็จอีกหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะ ถ้าใครปิดนะคะ ขอเป็นคนที่รับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ เปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยเหมือนเดิม ส่งฟรี เอส ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทาง บวกห้าสิบ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็แค่ห้าสิบนะจ๊ะ ขออย่างเดียวขอรับจริงจริงๆนะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามได้ตลอดนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะปิดแล้วนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ฝากติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาเกือบๆหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ